เรามาพังทำลายความเหงา พังทำลายความเศร้า ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel เกมมีไว้เล่นสนุก เล่นนี่มันสุดๆ ทำลายล้าง channel ลุยไปกับทำลายล้าง channel
พี่ตามถ้าเล่นเซนโดสองแล้วกลับมาเล่นลิง เราจะงงนิ้วไหม ผมกำลังจะได้เซนโดงงครับผม เอ่อมันมีวิธีให้ไม่งงก็คือเล่นซ้อมบ่อยๆ เข้าห้องซ้อมบ่อยๆเงี้ยไม่งงแน่นอนแต่ว่าพี่ไม่มีเวลาซ้อม ถ้าซ้อมบ่อยๆมีเวลาเล่นเกมเยอะอะแต่พ่อบ้านใจกล้าน่าจะเวลาเล่นเกมไม่เยอะเท่านั้นอ่ามันอาจจะต้องซ้อมเล่นอะเล่นได้เล่นอะเล่นได้เลยนะครับแต่เวลาไปเจอตี้เข้มอะตี้แบบตี้เข้มพวกโปรพวกนักแข่งอะไรเงี้ยรู้สึกแบบ เล่นไม่ออกเพราะว่ามันลูกเล่นไม่เยอะพอนะครับคือมันเล่นธรรมดาเล่นอะได้ได้เลยนะครับแต่เล่นให้แบบ เป็น main จริงๆมันเล่นไม่ได้นะครับเพราะว่า skill มันค่อนข้างซับซ้อนซ่อนเงื่อนเพื่อนทรยศอะไรอย่างนี้เลย อ้าวพลาดแล้วยังไงล่ะ ยัดไปเด้ พี่ตั้ม กดสกเออใช่พี่เล่นลูกว่ากด skill ลิง ไอ้พวกเนี้ยมันชอบมองปุ่มในการกดในเกมพี่อะ อย่าถือบอลนานได้ปะ ซากุโบกไปดิ พลาดแล้ว เออโอดะฉันเลือกได้ แค่นั้นแหละง่ายๆสับ พี่เล่นตัวอื่นบางทีอ่ะพี่ก็กด skill ลิงบ่อยนะครับแบบกดกดท่าลิงอ่ะบางทีเล่นมากี่กด skill ลิงเสีย ulti ฟรีเลยอ่ะ โอ้โหไม่โดนอ่ะ ใช่ลิงท่าเยอะจริงนะครับเล่นเล่นให้เป็นมันเล่นไม่ยากหรอกลิงอ่ะ skill พื้นฐานจริงๆมันไม่ได้เยอะขนาดนั้นแต่มัน cancel animation ได้นะครับมันก็เลยกลายเป็น skill โคตรเยอะต้องจำ cooldown ในหัวเนี่ยคือ run cooldown skill ตลอดเวลานะครับแล้วก็คิดด้วยว่าจะเล่นท่าไหน มันก็เลยสนุกนะครับ อุ้ย เฮ้ยอาคังงีเอาเรื่องว่ะอ้วนผิว อ๋อกักตัวเล่นได้เลยครับซ้อมได้เลย ยัดไปเด้ เนี่ยลิงมันเท่ตรงเนี้ยเลี้ยงฟูจิมะล้มเสร็จรอเขาลุกขึ้นมาลอดขาซ้ำอีกหนึ่งดอกแล้วก็ค่อยยิง มีตัวไหนเท่กว่านี้ได้ไหมไม่มี ปับ จริงๆถ้าโอดาดู stream ที่อยู่ไม่ต้องตบฟูจิมะนะยกมืออย่างเดียวก็พอนะครับ แล้วก็รอตบอาคังิหนึ่งเดี๋ยวพี่ซ้อนตบสองให้ เพราะฟูจิมะรบกวนอย่างเดียวมันก็มีโอกาสไม่ลงสูงแล้ว โอ้โห เฮ้ย ฟูเอ้ยแสกหน้าได้แต้ม ปล่อยบอลเฉย เอ้า skill ไม่ติด โอ้ยเสียดาย เราพลาดเองกด skill ไม่ติดนะครับซากุเขาเลยโดน steal นี่ไง steal หัวที่หมอโดนไปดี พิทักษ์บูลลี่คนล้มมันมีตัวเดียวนะเท่านั้นแหละที่ทำได้นะครับก็คือลิงสองบูลลี่ตัวละครที่ล้ม อุ้ยอาคังิเอาจัดว่ะ ทำไมคนดูน้อยจังครับพี่พี่มีคนดูอยู่หกสิบแปดคนพี่โอเคแล้วนะครับถือว่าเยอะสำหรับพี่นะครับ นายอาจจะดูน้อยแต่สำหรับพี่คือเยอะแล้วนะ โอ้โหไม่ถึง เฮ้ยตีนี้เขาเล่นเข้าขากันแสดงว่าเราอาจจะเจอแบบแรงสูงอย่างเงี้ยคือเล่นเข้าขากันนะครับ โอ้โหแล้วฟูจิมะ พี่เขา steal ยับเลยว่ะ ขออภัยเพื่อน เออ ลุกขึ้นมา ลุกขึ้นมาแล้วซ้ำไป เออมากี่บูลลี่หนักเลยสามแต้มด้วย ปั๊บ สับ นำสามแต้มไม่เยอะนะเดี๋ยวจีนอันติได้ข้างเราน่าจะน่าจะตบไม่ได้นะครับ เออสวย โดนไปเด้
待ちくたびれましたよ。
เห็นปะบอกแล้วเดี๋ยวจินมันอันติ หนึ่งนาที จินมีอันติอีกรอบหรือเปล่าอาจจะไม่มีนะเพราะว่าเหมือนจะไม่ค่อยได้ assist ซากุเพื่อนมีอันติ สวยครับหล่อเท่ โอ้โหเสียดาย เออ นี่ล่ะ ซ้อนไม่ทันว่ะข้างเขาเล่นเห็นปะข้างในน้อยส่งข้างในคือเล่นกันฉลาดทั้งทั้งทีมอ่ะ โดนซ้ำไป ซ้ำรอยแผล พี่ stream YouTube Twitch แล้วก็ Facebook ครับ เชด เล่นเขากันแบบพลาดไม่ได้เลยนะอยาก steal เขาได้ปะ ไป steal เขาเขาแบบจัดเต็มเลยนะ ผมจะไปเซเว่นมีใครเอาอะไรไหม มีบัตรเติมเกม Slam Dunk ไหม ยี่สิบสี่วินาที ฟูจิมะมันต้องจ้วงดิเกิดเป็นฟูจิมะ อุ้ยกดผิด
まさか。
โล่งๆเน้นๆไปก่อน เดี๋ยวอาคังงิมันฟุกตบโดนเรางานเข้าอีก อืม เฮ้ยยายายาเออ เออ พลาดแล้วยายายาโอ้โห
打った瞬間に
สามวินาทีช็อตเกมพลิกมา
もう入るのを確信してた。
ไปโอดะ นั่นแหละ โอ้ย กระเชาะ <laughs> กระเชาะ มันไม่ทันน่ะเล่นเองก็ไม่ทัน ต้องให้เพื่อนเล่น ลิงถ้ามันลำแบบทำแต้มลำบากอ่ะ โอ้โห แล้วเจอช็อตแสกหน้าจินเข้าไป ช็อตเกมพลิกยังไงล่ะ ตบไม่โดนด้วย
まさか。
ใช่ พี่นึกว่าชนะเมื่อกี้ไอ้ที่ยกมือเนี่ยนึกว่าชนะไปแล้ว <laughs> ถ้าหัวกระเชาะ
よし、
โอ้ จิตใจแตกสลาย
乗ってきたぞ。
เข้มทุกตัวเลย ซ้อนใครคนหนึ่งหลุด ซ้อนใครคนหนึ่งหลุด สวยครับ โอ้โห steal ไม่โดน คือภาระมันไปอยู่ที่ใครรู้ป่ะอยู่ที่โอดะ
乗ってきたぞ。
ต้องคอยเดา คอยเดาอาคังิและซ้อนฟูจิมะด้วย เล่นโคตรยาก
ナイスアシスト。
ยี่สิบสองวินาที ต้องลุ้นว่าจินเขาจะมี ulti หรือเปล่า ถ้าจินมี ulti เราน่าจะแตก อ้าว แล้วช็อตเกมพลิกยังไงล่ะ จ้วงมาทั้งเกมติดลูกเดียวพอ โดนไปเด้ สิบสองวินาที ยังไง ถ้าไม่โดน ulti จินน่าจะได้อยู่ จ้วงไปเด้ จ้วงไปเด้ ตบ
待ちくたびれましたよ。
นั่นไงว่าแล้วนานี้ โอ้จิตใจแตกสลาย
乗ってきたぞ。
โคตรมันเลยอะเกมเนี้ย แพ้แต้มหนึ่งนะครับ จิน ulti มาทันอ่ะ ใครนั่งใกล้จินตีมือจินดิ แล้วแบบใช้ ulti สวยด้วยนะ คือหมดเวลาพอดีเลยอ่ะ